สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee candy ด่านที่สามร้อยยี่สิบแปดนะครับ จัดไปครับด่านนี้ ยากเอาเรื่องอยู่นะครับ แปดสิบแปดสีส้มกับหกสิบหกบล็อกใส ให้มาแค่ยี่สิบสาม move ไอเทมกงจักรราศีจงมา ประเดิมก่อนครับ อ้าวโห
ดีงาม
กงจักรหลากสีจงมาแล้วก็ ไปเลยครับ
ยอด
อ้าวโหโล่งไปเยอะ โล่งไปพอสมควรนะครับ กงจักรหลากสีจงมาอีกตัวนะครับอือหือ
ดีงาม ดีงาม เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
เราจะผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ปลากันแล้วนะครับ เราจะผสมพันธุ์ปลา
สุดยอด
เอ้า ทำไมมันเลยล่ะครับ
ดีงาม
เราผสมพันธุ์ปลาไม่สำเร็จนะครับ
ดีงาม
เราจะผสมพันธุ์ปลารอบนี้แหละ โอ้เลยอีกแล้วครับ
สุดยอด
ถ้างั้นก็ระเบิดแม่งเลยครับ อือหือ ขออภัยพูดจาไม่สุภาพนะครับ
สุดๆไปเลยอ่ะ
ลืมตัว
เหลือเชื่อ ดีงาม
โอ้โห ตอนนี้เหลืออีกห้ามูฟนะครับ กับอีก โอ้ เยอะน่าดูนะครับ อีกเกือบ สามสิบตัวเลยนะครับ สามสิบสีส้ม เก็บไปก่อนครับ
ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม สุดๆไปเลยอ่ะ
อือหือ
ดีงาม
โอ้โห เหลืออีกสิบสีส้มเลยนะครับ ยากจริงนะครับด่านนี้ ยาวไปครับ จัดไป แปดสิบแปด หกสิบหก ยี่สิบสาม
เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม เลิศอ่ะ สุดยอด เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เลิศอะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ ดีงาม สุดๆไปเลยอะ สุดยอด เหลือเชื่อ สุดๆไปเลยอะ เหลือเชื่อ
อื้อหือโคตรมันเลยครับท่านผู้ชมด่านนี้ โอ้โห โอ้โห
สุดยอด
นี่ขนาดง่วงนะครับ ยังมันเลยครับเนี่ย
เลิศอะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระทืบกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ